วงจรระบบไฟ Honda Click 150i 2018 smartkey กุญแจรีโมทนั่นเอง วงจรรวม วงจรย่อย วงจร smartkey วงจรรีโมท ECM ก็คือกล่องนะครับ ส่วนตัวอยู่ข้างๆก็คือปลั๊กอีกปลั๊กหนึ่งของกล่องมันก็คือแผ่น เท่าวะ มันคือตัวนี้อ๋อมันคือเนี่ยตัวแล้วตัวช็อตกล่องเนี่ย ไอ้ที่เหมือนรูปตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นตัวเหมือนตัว timer ที่ว่าเวลามันเครื่องมันจะดับเองอะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับระบบมัดไฟ มัดชุดสตาร์ท คือถึงเวลาจะตัดการทำงานแล้วพอถึงเวลาปุ๊บมันจะมาตัดเชื่อมกลับมาเชื่อมต่อสตาร์ทเครื่องเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แล้วตามความเข้าใจของผมนะ อันนี้ระบบลูกลอยในถังน้ำมันระบบปั๊มติ๊ก ไอ้มือพวกสวิตช์ไฟ ไฟเลี้ยว สีส้มกับสีฟ้าเนี่ยคือไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เส้นสีเขียวก็เป็นปลายเป็นเหมือนตัวทีสามเหลี่ยมนะคือเรียก มันคือสัญลักษณ์ของ ไฟกาวก็คือไฟที่ว่าจำลงโครง ไอ้ที่เป็นปลายตัดอย่างเงี้ยคือว่ามันจะเชื่อมต่อลงโครงแต่สุดแท้แต่ว่าเขาจะเอาไปเชื่อมต่อลงโครงในจุดไหนส่วนมากจะไปมัดรวมเป็นลงจุดเดียวหลังแผ่นชาร์จแต่รุ่นนี้ไม่มีแผ่นชาร์จมันน่าจะไปหาจุดลงสักจุดหนึ่งอะ แต่เขาทำสัญลักษณ์นี้ไว้เพื่อจะไม่ให้ภาพมันเกะกะไง เขาคือทำสัญลักษณ์ไว้พวกนี้สายนี้คือลงโครงสายนี้ลงโครงมันก็เลยสายมันด้วนๆหน่อย อันนี้ระบบแปร สีดำที่เป็นตัวทีกับหัวนี้ก็คือ สวิตช์แปร อันนี้เป็นวงจร รีเลย์เปิดระบบ รีเลย์พวกกุญแจเป็นจงเป็นอะไรพวกเนี้ย นะครับเอามาให้ดูแล้วก็ที่เหลือก็ศึกษาเองนะครับสำหรับใครที่กำลัง หาข้อมูลอยู่แต่สี่สายเนี่ยมันตรงตามในรถแล้วผมลองไล่รถผมดูแล้วรถฮอนด้าเนี่ย ผมไล่มาหลายรุ่นเยอะ สี่สายตรงหมดครับไอ้พวกนี้ก็น่าจะตรงเหมือนกัน ก็ตั้งแต่พวกดีม100เวฟ 110i มีองมีโอไอ้พวกเนี้ยสีสายตรงหมดครับผมเทียบแล้ว 3-4 รุ่นนี้ผมเทียบมาแล้วไอ้พวกนี้ก็ผมว่าน่าเชื่อถือได้อยู่อ่ะ ไม่ใช่ละ ก็ประมาณนี้ครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ